สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ ปิดลีก PVP เรียบร้อยแล้วนะครับรูบี้ได้มาหลายคนเปิดเกียร์กันนะส่วนใหญ่เห็นมือลั่นกันที่เกียร์นะครับแล้วผมเห็นเปิดได้กันค่อนข้างจะเยอะนะ ก็เน้นไปที่6ดาวครับที่เปิดกันได้นะ7ดาวก็มีได้บ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโล่จันทรานะครับค่าเกียร์ค่อนข้างจะดีนะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาเปิดเกียร์กันสัก2รอบนะถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องพักบ้างแล้วล่ะ เพราะว่า ไม่ไหวครับเกียร์กับ ID หลักเนี่ยผมไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่นะครับคือ ID นี้นะครับด้วยความที่ว่าเน้นแต่ Ranger นะมันก็เลยจะได้แต่ Ranger นะครับ ส่วนตัวกาชาปกตินะครับอันนี้ก็เก็บยาวเลยนะครับรอ จนกว่าแสงละมืดจะมานะแล้วก็ลุ้นนะครับว่าแสงละมืดจะเป็นตัวอะไรมามีแน่นอนนะครับแสงละมืดตัวเก่านะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะแทรกมาตอนไหนคือคิดว่าน่าจะ หมดช่วงเพิ่มโอกาสเนี่ยก็น่าจะแทรกด้วยกาชาแสงละมืดตัวเก่านะครับอันนี้ก็รอดูแล้วกันนะสำหรับคนที่รออยู่นะครับ โอเคเปิดกัน2รอบครับเอา2รอบพอ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องพักบ้างแล้วล่ะ โอ้โหตามลากเกียร์กับ ID นี้นะครับ ก็ยังออกมาในสภาพนี้นะ5ดาวอ่ะเริ่มต้นที่5ดาวถือว่าเป็นเรื่องที่ดี5ดาวชิ้นที่2เริ่มตังหงิดตังหงิดชิ้นที่3โอ้โหยังเป็น5ดาวอยู่ ผมว่าได้6ดาวเชื่อป่ะแต่ขอเป็นเกียร์อาวุธแล้วกันนะ ค่าสูงๆหน่อยโอ้โหยังเป็น5ดาวต่อ เฮ้ยใจคอ โอ้โหดูดิ ให้6ดาวเป็นเกียร์ชิ้นนี้นะครับคือเป็นเซตเกียร์ที่แบบว่า แซลลี่เนี่ยออกอาวุธก็ได้ครับออกป้องกันก็ดีนะครับออกตกแต่งนี่เน่าเลยนะครับ อ่ะชิ้นนี้ได้มาก็คงนำไปเสริมกับ ชิ้นอื่นๆนะครับ โอเครอบสุดท้าย โอ้โหเห็นคนอื่นเขาเปิดกันได้เยอะนะ ID 5 เปิดเกียร์เมื่อวานครับโอ้โหจริงๆนี่ย้ายมาเป็นของ ID หลักนี่แบบโคตรจะดีใจเลยนะ เกียร์คาถาจันทรานะครับค่าสูงๆมาเนี่ย โอ้โห ดูครับ ดูเขาทำกับ ID หลักมาแล้วโอ้โหแต่ว่าพลังโจมตีกายไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่พลังชีวิตโอ้โหพลังชีวิตให้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวอันนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกัน โอเคได้อยู่ครับได้อยู่ ก็ถือว่าออกแล้วนะครับคาถาจันทรานะครับคือจริงๆเนี่ยอยากจะได้ทั้งพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีกายเนี่ยที่แบบว่า แตะนะครับเลข4เนี่ยน่าจะดูดีกว่านี้นะ อ่ะแต่ออกแล้วก็ต้องดีใจกับเขานะ โอเค เรียบร้อยครับ ได้คาถาจันทรามา1ชิ้นนะครับแม้ว่าจะอยากได้เกียร์7ดาวนะ เดี๋ยวลอง รู้ค่ากันสักนิดนึงครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ55 เปอร์ใช่ไหมก็330ก็พอๆกับเกียร์ ฟรีเลยนะ เกียร์ฟรีก็ได้ค่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าพลังชีวิตนี่สูงนะพลังชีวิตนี่สูงมากนะครับ โอเคใช้ได้ครับ ผมใส่กับตัวอะไรก็ได้นะเพราะว่าพลังชีวิตกับพลังโจมตีนะครับสายพลังหรือสายว่องไวก็ได้ใส่ได้หมดนะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับ คงจะใส่กับ เอาละไปไปมาเดี๋ยวจะไม่มีตัวใส่ซะนะ จระเข้ อ่ะพอได้อยู่ จระเข้คิริว คงจะไปใส่ตัวอื่นเก่าๆแล้วกันนะ อ่ะวันนี้เดี๋ยว พูดถึงเรื่องของ stage หลักนิดนึงแล้วกันนะครับ คือมีคนเนี่ยทักหลังไมค์เข้ามาหลายคนนะครับว่าพี่มีแคลริสตัวเดียวเนี่ยมันจะเคลียร์จบ24ได้จริงๆเหรอตอบคือได้แต่ว่ามันต้องอยู่กับทีมที่ดีนะครับเน้นย้ำนะคือเราเล่นกันแล้วเนี่ยเรารู้เลยนะครับว่าด่านมันโหดมากๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า stage 1นะครับถึง12เนี่ยถ้าจะเล่นทางยื้อเนี่ยแล้วดันนะครับสร้างกลุ่มแล้วก็ดันจนชนะนะครับมันต้องเป็นทีมระดับเพชร1แล้วอะมันถึงจะยืนได้นะครับพอไปด่าน13ปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องเป็นทีมระดับ master เลยนะบางทีทีมระดับ master ยังเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่ามันต้องสร้างกลุ่มให้ได้นะครับศัตรูปล่อยออกมาแป๊บเดียวเนี่ยติดความสามารถ hyper นะทั้งหนืดนะครับทั้งแร่นะครับทั้งยิง damage ทะลุนะครับฉะนั้นเนี่ยมีแคลริสตัวเดียวมันผ่านไม่ได้หรอกมันต้องมีทีมรอบข้างที่แบบแข็งแกร่งจริงๆนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลอง จำลองดูนะครับผมก็จำทีมไม่ได้นะทีมที่ผมเล่นผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะจำลอง ตัวซัลลี่ยุคหินนะครับเป็นเปรียบเสมือนแคลริสแล้วกันนะ ลองดูนะครับคือทีมของผมเนี่ยมันต้องสร้างกลุ่มใหญ่ให้ได้ก่อนนะ มาลองดูแล้วกันนะครับ เหมือนใน PVP นั่นแหละที่ทำไมผมถึงบอกว่าควรจะปั้นนะครับ Ranger นะครับ ทาง damage เจ๋งๆก่อนที่แบบว่าอย่างน้อยก็ตัวเองก็ถึกนะครับอาจจะยืนไกลนะครับมีความสามารถ hyper ที่ดีอาจจะมี skill อื่นพ่วงดีๆมาด้วยอย่างเงี้ยเอาให้มันแบบยืนให้ได้ก่อนนะ ช่วยทีมให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปปั้นแคลริสเป็นตัวแรกของทีมอย่างเงี้ยมันจะทำอะไรได้ผมไปเจอแคลริสที่แบบว่าทีมรอบข้างไม่มีอะไรเลยเนี่ยโอ้สบายครับหวานเจี๊ยบมันโดนยิงแป๊บเดียวก็ตายนะ Ranger มันไม่ได้ถึกนะครับเหมือนกันครับในโหมดนี้เนี่ยทีมของเราต้องสร้างกลุ่มให้ได้ก่อนครับ นี่สร้างกลุ่มให้ได้ก่อนนะครับแบบนี้เนี่ย ตัวนกม่วงครับ ก็เปรียบเป็นแคลริสนะเนี่ยมากกว่ามันจะติด skill ออกมานะครับแต่พอติด skill ออกมาก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ นี่เปรียบเทียบกันดูนะครับว่า ทีมของเราต้องสร้างกลุ่มนานเนี่ยของผมเนี่ยแค่นี้แป๊บเดียวก็ปล่อยตัวมาได้นะทั้งที่ Ranger นะครับก็ใช้แร่นะครับไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะ ฉะนั้นเนี่ยใครมาบอกว่าโอ้พี่ผมมีแคลริสตัวเดียวผ่านได้หมดเลยตามสบายครับคือผมไม่ได้ห้ามใครอยู่แล้วนะใครจะว่าไงก็แล้วแต่นะคือตัวเราเองเนี่ยรู้อยู่แก่ใจนะครับถามว่า step ในการผ่านโดยใช้แคลริสและตัวรอบข้างไม่ดีเนี่ยมันมีไหม มันก็มีแหละแต่ผมว่ามันน่าจะยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับสาเหตุเพราะว่า เราอาจจะเล่นจำนวนรอบที่เยอะจริงๆอาจจะใช้ item ในการช่วยเหลือ เช่นมาถึงเนี่ยอาจจะแบบพัดไปแช่คาป้อมเลย แต่ระหว่างนั้นเนี่ยระยะเวลามันแค่ไม่กี่วิครับเราต้องทำให้ ตัวแคลริสเนี่ย มันติด skill ครับแล้วก็สำคัญก็ต้องไม่ตายนะเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราพัดไปเนี่ยมันต้องมี Ranger บางตัวครับที่ติดความสามารถนะครับ นี่อย่างงี้คือแบบว่า เนี่ยอย่างผมเนี่ยทีมระดับ Master 3 Master 2ครับยังไม่ไหวเลยครับ สร้างกลุ่มเนี่ยไม่ไหวนะฉะนั้นเนี่ยการจะพึ่งแคลริสนะครับทีมของเราต้องสร้างกลุ่มให้ได้ก่อนต้องสร้างแบบเจ๋งๆเลยนะ แล้วก็รอให้แคลริสเนี่ยมาติด skill นะครับแล้วกว่ามันจะติด skill นะบางทีมันก็จะใช้เวลานานนะครับคือบางคนอาจจะบอกว่าพี่ผมเล่นรอบ2รอบก็ผ่านแล้วนะครับลองเล่นให้มันครบ100รอบดูนะบางทีการเล่น step ที่แบบว่าตัวไม่ได้โหดมากแต่มีแคลริสเนี่ยบางทีเล่น100รอบมันอาจจะผ่านได้แค่10รอบเองก็ได้นะบางทีอาจจะเป็นรอบที่เราเล่นแล้วแบบเฮ้ยฟลุกพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเทคนิคที่ผมแนะนำ โอเคเดี๋ยวผมลองหาด่านแคบๆให้ดูแล้วกันนะจะมีด่านแคบๆไหมนะครับ เดี๋ยวดูเพื่อนสักนิดนึง ต้องเพื่อนแบบว่าหย่อนลงมาแล้วแบบอัดป้อมแตกนะครับ อันนี้จะแตกไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวดูกันครับคือ step นี้นำไปทดสอบใช้กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้นกม่วงนะครับ โอเคอ่ะนกม่วงให้นกม่วงออกมาครับให้นกม่วงบินออกมาบินมาแล้วครับ แล้วก็หย่อนเพื่อนไปแบบนี้เลยจังหวะที่อมตะเนี่ย ถ้าเพื่อนเป็นตัวแบบ ยิงหนักๆ buff cri แรงๆครับยิ่ง cri พื้นที่เนี่ยบางทีหย่อนไปประมาณนี้มันอาจจะเกิดอาการ bug นะครับก็คือหย่อนทะลุป้อมนะแล้วก็ศัตรูอาจจะแบบยิงไม่โดนครับยิงไม่ได้นะครับเหมือนแคลริสเนี่ยแหละที่แบบว่าบางทีมันสลับฝั่งปุ๊บเนี่ยแบบสลับแล้วมันตัวมันทะลุป้อมไปเลยนะครับประมาณเนี้ย มันก็จะแบบว่าโอ้โห แก้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เหมือนกันหย่อนให้ถูกจังหวะนะครับ มันก็จะช่วยได้นะครับแต่นี้เหมือนด่านมันจะค่อนข้างกว้างไปสักนิดนึง เนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าหย่อนถูกจังหวะแตกบึ้มได้เลยแต่ว่ามันไม่ได้ทำได้ตลอดนะคือเราอาจจะต้องอดทนสักนิดนึงผมบอกเลยว่ามันต้องอดทนอยู่เหมือนกันนะบางคนเล่นเป็น ร้อยรอบนะครับกว่าจะผ่านได้นะ เดี๋ยวผมลองหา เอาทีมของผมนี่แหละเอาสักทีมหนึ่งลองดูแล้วกันนะ มาเป็น ID4 แล้วกัน จะไหวไหม มาดูกันครับด่าน17นะครับคือมาถึงเนี่ย ต้องใช้ไอเทมเลยนะครับ แล้วผมก็จะใช้ นกม่วงครับให้มันบินออกมาก่อนต้องอย่าตายนะตายก็ไม่มีประโยชน์ครับตายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อันเนี้ยไม่ไหวแล้วนะครับ นกม่วงมาหน่อยอันนี้นกม่วงมาแล้วครับโอเค นี่ครับหย่อนไปตรงนั้น มีอะไรเกิดขึ้นไหม หย่อนไปแล้ว นี่ตีไปได้นิดหนึ่งนะ ก็ถือว่าตีไปได้นิดหนึ่งครับคือ ถ้า summon เนี่ยมันไปปักนะครับหน้าป้อมแบบพอดีเป๊ะเลยนะครับ มันอาจจะแบบว่าหย่อนเพื่อนเนี่ยทะลุป้อมไปเลยตีแตก แต่อย่างที่บอกว่า step แบบเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้เกิดขึ้นเป๊ะๆได้ทุกรอบนะ มันอาจจะแบบต้องเล่นซ้ำแบบเยอะสักนิดหนึ่งนะ ฉะนั้นเนี่ยโอ้ใครบอกว่าจะมาใช้แคริสตัวอื่นไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหผมว่ามีเล่นเป็นร้อยรอบนะแล้วก็ใช้จังหวะไอเทมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมลองสลับ ตำแหน่งนิดนึงนะ เอามาไว้ทีมแรกดูแล้วกันนะครับ นกม่วงนะครับ อยู่ในกาชา6 ปีครึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าจะออกไหม ได้มาเนี่ยลองนำมาเล่นดูนะครับ มันสามารถที่จะ เป็นหนึ่งใน ตัวช่วยนะผมใช้คำนี้แล้วกันนะที่อาจจะมีโอกาสนะครับทำให้เราเนี่ยผ่านได้ ไม่ยากเย็นมากนักแต่ตามที่บอกว่าจังหวะมันต้องเป๊ะจริงๆนะครับ โอเคผมเอา ID 2แล้วกันนะ ลองดูครับเริ่มมาก็ยัดไปเลยบางคนอาจจะไม่ชอบนะสเต็ปการเล่นแบบนี้นะครับ อาจจะแบบว่าอยากจะยื้อให้มันสนุกสนุกนะ นกม่วงโอ้โหมันยืนโดนอะไรเนี่ยยืนนิ่งเลยนะทำไมติด skill ก็จบออกมาแล้วครับนกม่วงบินไปนู่นแล้วโอเค ย่อนลงไปแล้วเรียบร้อย มีเป็นไงบ้าง ป้อมเลือดขยับอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยในจังหวะที่มันอมตะอยู่เนี่ยคือถ้าเกิดทีมที่แบบหย่อนลงมานะครับมันเป็นทีมแบบ buff cri หนักๆเลยอ่ะ ป้อมนี่แบบแตกได้ทันทีเลยนะแต่นี้ผมเนี่ยทีมแต่ละทีมนี่แบบว่า ไม่ค่อยจะสมประกอบมากนักนะก็จะแบบว่าได้ประมาณนี้ครับ นิดนึงนิดนึง คือ step แบบนี้บอกเลยครับมันสามารถที่จะเอาไปเล่นได้หมดนะครับ ทุกด่านเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงต้องมีเพื่อน เจ๋งๆนะครับเพื่อนแบบว่าเกียร์เทพๆนะครับได้อยู่นะ วันนี้ก็มาพูดประมาณนี้ครับ คือผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะใครจะบอกว่ามีคาริสตัวเดียวก็ผ่านได้แล้วไม่ใช่ครับมันต้องอยู่กับทีมที่ดีเลยนะครับทีมที่แบบยื้อได้แบบหนักๆเลยอะแล้วก็พึ่ง skill นะครับเพราะว่าตามที่บอกว่าศัตรูเนี่ยมันมี damage ทะลุมาตากเกิดเรามีแคลริสเวล140เกียร์สาย buff ธรรมดาเนี่ยโดนยิงดอกเดียวปลิวครับพอโดนยิงดอกเดียวปลิวปุ๊บเนี่ยกว่าจะปล่อยออกมาอีกตัวหนึ่งถามว่าทีมของเราเนี่ยมันยืนได้ไหมมันก็ยืนต่อไม่ได้นะครับยากนะครับ มันผ่านได้แหละแต่ว่า step มันต้องแบบว่าเป๊ะจริงๆนะครับมันต้องเหนื่อยไม่ใช่ว่าโอ้ยพี่เล่น10รอบก็ผ่านแล้วไม่เชื่อครับ มันต้องมีทีมที่แบบแข็งแกร่งจริงๆนะวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะเปิดเกียร์ได้มาชิ้นหนึ่งก็ถือว่าสะสมกันไปนะครับ แล้วก็รอลุ้นกันแล้วกันครับว่าแสงดาวมืดตัว เก่านะครับจะมาตอนไหนนะครับมาแน่นอนนะเก็บ ruby กันเอาไว้นะครับหรือว่าเก็บตั๋วก็ได้นะตั๋วกาชาปกตินะครับรอไว้เปิด กาชาแสงดาวมืดตัวเก่านะครับ ruby เอาไว้เปิดเกียร์ก็ได้นะแล้วแต่ step ใคร step มันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ